สมมติพี่เปลี่ยนวันนี้นะครับ วันทาสีเนี่ยเริ่ม สิบห้า ใช้เวลา หนึ่ง วันเสร็จ สิบหก พี่บอกว่า หนึ่ง วันไม่เสร็จ ช่างบอกว่าต้องการ สี่ วันอ่าเราใส่เปลี่ยนตรงนี้เป็น สี่ฟึบพอเราเปลี่ยนเป็น สี่ แล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเลื่อนจากวันที่ สิบห้า เสร็จ สิบหก นะครับ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นเสร็จ สิบเก้า และไอ้ตารางข้างล่างนะครับ เดินไฟก็จะเปลี่ยนตามมาด้วยครับ
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
สวัสดีครับ พบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับใน Easy Excel ทำทุกวันมันก็ง่าย วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของการทำ GANTT chart นะครับทำ GANTT chart แบบเทพๆทำกันยังไงนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ไป แล้วก็เช่นเคยนะครับ น้องๆ สามารถไปดาวน์โหลดไฟล์นี้กันได้ที่ด้านล่างนะครับ ตรงใต้ description พี่มีทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดกันได้ฟรีเลยครับ เอามาฝึกลองทำกันดู อย่าลืมนะครับ Excel นี่เราเรียนอย่างเดียวไม่ดีนะครับ เราต้องเรียนเสร็จแล้วเอามาลองใช้ดูด้วยนะครับ เราจะได้ชำนาญนะครับ และสามารถเอาไปใช้จริงได้ในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องของ GANTT chart นะครับ GANTT chart คืออะไร GANTT chart ก็คือบางคนก็เรียกว่า Schedule นะครับ มันคือตารางเวลาการทำงานนะครับ อย่างเช่นวันนี้พี่ยกตัวอย่างนะครับ คือพี่จะสร้างบ้านหนึ่งหลังเนี่ย พี่จะมีขั้นตอนการทำงานก็คือประมาณ หก ขั้นตอนคร่าวๆนะครับ เริ่มจากการปรับหน้าดินนะครับ การปรับหน้าดินเนี่ยพี่จะตั้งตุ๊กตาว่าพี่จะให้เริ่มทำงานวันที่หนึ่งนะครับ เดือนสิบปี สองพันยี่สิบ นะครับ ใช้เวลาในการปรับหน้าดิน สาม วันนะครับ ดังนั้นวันที่แล้วเสร็จจะเท่ากับวันที่เริ่มนะครับ บวกด้วยจำนวนวันที่เราทำงานถูกไหมครับ เสร็จแล้วเรากด enter นะครับ ดังนั้นงานปรับหน้าดินเนี่ยจะเริ่มวันที่หนึ่งนะครับทำสามวันไปเสร็จวันที่สี่นะครับ ต่อมางานขึ้นเสานะครับ งานขึ้นเสาเนี่ยพี่จะให้ต่อเนื่องจากงานปรับหน้าดินนะครับ ก็คือปรับหน้าดินเสร็จวันที่สี่นะครับ แล้วก็บวกไปอีกหนึ่งวันก็คือวันรุ่งขึ้นนะครับ ก็คือวันที่ห้าเนี่ยพี่จะเริ่มขึ้นเสานะครับ ขึ้นเสาใช้เวลาสองวันนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ พี่ก็จะให้ เท่ากับวันที่เริ่มนะครับ บวกด้วยวันทำงานนะครับ ก็เป็นวันที่เจ็ดแบบนี้นะครับ วันต่อมานะครับ พี่จะเริ่มขึ้นโครงหลังคานะครับ ขึ้นโครงหลังคาใช้เวลาในการทำทั้งหมดสามวันนะครับ ก็จะแล้วเสร็จในวันที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาวันที่สิบสองนะครับ พี่จะเริ่มก่ออิฐ ใช้เวลาในการทำสองวันนะครับ ก็จะมาเสร็จในวันที่สิบสี่นะครับ ตรงนี้นะครับพี่ลืมบอกนะครับ วิธีการ Copy สูตรอย่างรวดเร็วนะครับ ปกติที่เราทำเนี่ยคือเรากด Ctrl C ถูกไหมครับ แล้วก็มา Ctrl V ด้านล่างแบบนี้นะครับ แต่พี่จะมีสูตรลัดให้นิดนึงนะครับ ในการ Copy สูตรจากด้านบนลงด้านล่างนะครับ เรากด Ctrl ค้างไว้แล้วกด D ได้เลยครับ สูตรก็จะ Copy มาให้โดยอัตโนมัตินะครับ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องของเราต่อ ทาสีนะครับ ใช้เวลาหนึ่งวันครับ ต่อมาเดินไฟนะครับ เดินไฟเราจะใช้เวลาทั้งหมดสองวันนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ งานของเราเนี่ยบ้านเราจะเริ่มสร้างวันที่หนึ่งนะครับ เรามาเสร็จประมาณวันที่สิบเก้านะครับ อาจจะเวอร์ไปนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นตัวอย่าง ทีนี้ หลังจากที่เราได้ตัวตารางงานมาแล้วนะครับ เราอยากจะทำตัว GANTT chart นะครับ ก็อย่างแรกที่ต้องทำเราเริ่มจากการใส่วันที่นะครับ วันที่เราเริ่มทำงานคือวันที่หนึ่งเดือนสิบนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เสร็จแล้วเราลากไปทางขวาแบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นวันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะครับ ดังนั้นงานปรับหน้าดินจากวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่เราก็จะระบายสีแบบนี้นะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่ ครับ เสร็จแล้วต่อมาก็วันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดคือวันขึ้นเสาถูกไหมครับ เราก็จะระบายแบบนี้ นี่คือลักษณะของ GANTT chart นะครับ แล้วก็จะไหลไปทางขวาเรื่อยๆจนเสร็จงานนะครับ แต่การจะระบายสีแบบนี้ ปัญหาของมันก็คือสมมุติว่าเราเปลี่ยนวันเริ่มงานเป็นวันที่สองนะครับ เดือนสิบปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปรากฏว่าตรงนี้ไม่เปลี่ยนให้ครับ เราก็ต้องมานั่งลบนั่งระบายนั่งแก้ตารางกันปวดหัวครับ พี่จะใช้วิธีอย่างนี้ครับ เอาสีอันเดิมออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ พี่จะใช้เป็นวิธีการเท่ากับเลยนะครับ เท่ากับวันที่เริ่มงานแบบนี้นะครับ ดังนั้นทุกครั้งที่พี่เปลี่ยนตรงนี้ ไอ้ตรงนี้จะเปลี่ยนด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ พี่จะให้เท่ากับวันนี้นะครับ วันแรกของตารางเนี่ยบวกด้วยหนึ่งนะครับ แล้วก็ไหลไปทางขวานะครับ เอาที่สบายใจเลยนะครับ ทีนี้วันที่หนึ่งเดือนสิบเนี่ย พี่ไม่อยากให้มันเป็น format ของวันทับเดือนทับปีนะครับ พี่อยากจะให้มันเป็น format เอาแค่วันที่อย่างเดียวทำยังไงครับ เราคลุมข้อมูลครับ เสร็จแล้วเราคลิกขวานะครับ มาที่ format cell เสร็จแล้วก็มาที่ custom เลยครับ จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นว่า D ทับ M ทับ year year นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น D สองตัวนะครับ แล้วกดโอเค นะครับ format ก็จะเหลือแค่วันที่อย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วข้างบนที่อยากจะได้เป็นเดือนใส่เข้าไปทำยังไงครับ สูตร text นะครับ เท่ากับ text นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ คลิกในวันที่ที่เราต้องการ เสร็จแล้วลูกน้ำหนึ่งที ฟันหนูครับ แล้วก็ใส่ M สามตัวนะครับ จะเป็นเดือนที่เป็นตัวย่อนะครับ แล้วกด enter เห็นไหมครับ เราก็จะได้เดือนตุลาคมมาเป็นตัวย่อแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ พี่อยากจะรู้ว่าไอ้วันที่หนึ่งตุลาเนี่ยมันเป็นวันอะไร จันทร์อังคารหรือวันพุธนะครับ ก็จะมีอีกสูตรนึงครับ เท่ากับ text นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่วันที่เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ใส่ลูกน้ำครับ ฟันหนูตามด้วยตัว D สามตัว D สามตัวคืออะไรครับ คือวันจันทร์อังคารพุธที่เป็นตัวย่อนะครับ เสร็จแล้วกด enter นะครับ แค่นี้ครับ แล้วเราก็ลากไปทางขวานะครับ เราก็จะได้ format แบบที่เราต้องการนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง คลุมข้อมูลครับ แล้วก็ย่อตารางนะครับให้มันเล็กๆก็พอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว GANTT chart เรามันจะยาวเกินไป หลังจากนั้นครับ เราคลุมที่ตัววันที่สุดท้ายของตารางงานนะครับ แล้วจะเห็นตุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับ เอา cursor มาจี้ให้เป็นเครื่องหมายบวกแล้วลากไปทางขวาครับ แค่นี้ครับ เราก็จะสามารถ Copy วันที่นะครับ ไปทางขวาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ สูตรพระเอกของเรานะครับ เราจะใช้วิธีการยังไงให้มันขึ้นสีอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งระบายสีนะครับ เปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมาอย่างนี้นะครับ วิธีการนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ขอใส่ตัว เส้นหน่อยแล้วกันนะครับ มาที่ border นะครับ แล้วพี่ก็จะคลิกตรงเส้นตรงนี้นะครับอ่าพี่ได้เส้นแล้วนะครับ ทีนี้เราคุมนะครับ คุมในส่วนที่เราต้องการจะระบายสีนะครับ เสร็จแล้วเรามาที่ conditional formatting นะครับ แล้วก็มาที่ new rule นะครับ แล้วก็มาเลือกอันสุดท้ายนะครับ use a formula นะครับ เสร็จแล้วมันจะมี pop up ขึ้นมาแบบนี้ด้านล่างนะครับ ข้างล่างเนี่ยคือให้ใส่สูตรนะครับ use a formula คือการเลือกใช้สูตร พี่ต้องการจะให้ถ้าเซลล์นี้นะครับ เซลล์ที่เป็นสีขาวนี้นะครับ มันจะตรงกับวันที่ หนึ่ง ตุลา ดังนั้นถ้าวันที่ หนึ่ง ตุลาเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับวันที่เริ่มทำงาน และน้อยกว่าหรือเท่ากับวันที่เสร็จงาน พี่จะให้มันเป็นสีส้มแล้วกันนะครับอ่ะวิธีการนะครับ เท่ากับ and ครับ and เสร็จแล้วก็เปิดวงเล็บนะครับ ไปคลิกที่วันที่ของเรานะครับ วันที่แรกของตาราง มากกว่าหรือเท่ากับนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ เวลาเราจะพิมพ์ว่ามากกว่าหรือเท่ากับนะครับ ให้พิมพ์มากกว่าแล้วตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับเลยครับ ความหมายของมันคือมากกว่าหรือเท่ากับ เสร็จแล้วก็ไปคลิกวันที่เริ่มวันนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลูกน้ำนะครับ แล้วก็มาคลิกที่วันที่แรกของตารางเหมือนเดิม แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับบ้างนะครับ วันที่เสร็จนะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บครับ อ่าสูตรของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ทีนี้การทำแบบนี้จะสังเกตว่ามันจะมี string ติดอยู่ทุกตัวเลยครับ ถ้าเราติด string อยู่แบบนี้ แสดงว่าเซลล์นี้นะครับจะ active อยู่ที่เดียวนะครับ active อยู่ที่เดียวไม่ active ที่อื่น ดังนั้น พี่จะปลด string นะครับ วิธีการปลด string นะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า อี สาม นะครับ เรามาไฮไลท์ที่ อี สาม ตรงนี้นะครับ อี สาม อี สาม คือตัวไหนครับ อี สาม คือตัวนี้นะครับ อี สาม คือวันที่ หนึ่ง ตุลา สังเกตว่าข้อมูลนะครับ มันจะไหลไปทางขวานะครับ หนึ่ง แล้ว สอง แล้ว สาม แล้ว สี่ แล้ว ห้า ไหลไปทางขวา พอไหลไปทางขวาสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เซลล์มันก็จะเปลี่ยนเป็น อี สาม เอฟ สาม จี สาม เอช สาม แบบนี้นะครับ ตัวที่เปลี่ยนไปคือตัวอักษรถูกไหมครับ ตัวเลขยังเป็น สาม เหมือนเดิมอ่ะดังนั้นข้างหน้านะครับ ข้างหน้าตัวอักษรเราจะต้องเอา string ออกครับนะครับ อี สาม เราเอา string ออกนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ บี ห้า นะครับ บี ห้า คือตัวไหน บี ห้า คือตัวนี้นะครับ บี ห้า คือวันที่เริ่มนะครับ ข้อมูลมาไหลลงข้างล่างเห็นไหมครับ ข้อมูลมาไหลลงข้างล่าง พอมันลงไหลลงข้างล่างแล้วเนี่ย นั่นหมายความว่าอะไรครับ ตัวอักษรเหมือนเดิมครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปคือเลขที่บรรทัดนะครับ ดังนั้นเราเอา string ข้างหน้าตัวเลขออกครับ ดี ห้า ครับ ดี ห้า ก็เหมือนกันนะครับ ข้อมูลไหลลงข้างล่าง ดังนั้นเราเอาตัว string ข้างหน้าตัวเลขออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือก format ที่เราต้องการได้เลยนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ พี่อยากได้สีส้มนะครับ เป็นความชอบส่วนตัว เสร็จแล้วพี่ก็กดโอเคได้เลยครับ แล้วเราก็โอเคหนึ่งที แค่นี้ครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เส้นนะครับที่ถูกไฮไลท์ไว้นะครับ สีเนี่ยจะตรงกับตารางด้านหน้านะครับ อย่างวันที่เดินไฟ <coughs> นะครับ เริ่มวันที่ สิบเจ็ด เสร็จวันที่ สิบเก้า นะครับ สีก็จะมาไฮไลท์ที่วันที่ สิบเจ็ด แล้วก็มาเสร็จที่วันที่ สิบเก้า เหมือนกันนะครับอ่ะสมมติ สมมติพี่เปลี่ยนวันนี้นะครับ วันทาสีเนี่ยเริ่ม สิบห้า ใช้เวลา หนึ่ง วันเสร็จ สิบหก พี่บอกว่า หนึ่ง วันไม่เสร็จ ช่างบอกว่าต้องการ สี่ วันอ่าเราใส่เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น สี่ฟึบพอเราเปลี่ยนเป็น สี่ แล้วนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะเลื่อนจากวันที่ สี่ เสร็จ สิบห้าอ่าเสร็จเริ่ม สิบห้า เสร็จ สิบหก นะครับ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นเสร็จ สิบเก้า และไอ้ตารางข้างล่างนะครับ เดินไฟก็จะเปลี่ยนตามมาด้วยครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ หรือแม้แต่เราจะเปลี่ยนวันที่ทำงานนะครับ สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนวันที่นี้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่เริ่มงานวันที่ ห้า เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ กด enter ตารางทุกอย่างก็จะเปลี่ยนให้เราครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ซึ่งในนี้ก็จะบอกว่าวันไหนเป็นวันจันทร์วันอังคารวันอาทิตย์นะครับ สมมุติวันอาทิตย์ตรงกับวันนี้นะครับ ตรงกับวันขึ้นเสาร์ซึ่งเป็นวันหยุดนะครับ เราต้องการให้มันเพิ่มวันนะครับ เราก็บอกเลยว่า เอ้ย มันติดวันอาทิตย์ ถ้างั้นขอเพิ่มอีกหนึ่งวันเป็น สาม วันนะครับ ก็ใส่ตรงนี้เข้าไป มันก็จะคล่อมวันอาทิตย์ให้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม วันแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการทำตัว GANTT chart อย่างง่ายๆนะครับ ทีนี้สมมุติว่าพี่อยากจะเพิ่มนิดนึงนะครับ ในกรณีที่เป็นงานโปรเจกต์เราจะต้องมี progress นะครับ พี่แทรกคอลัมน์นะครับ เสร็จแล้วพี่ใส่ตรงนี้ว่า P R O G R E S S นะครับ เสร็จแล้วกด enter นะครับ พี่จะบอกว่าตอนนี้งานแต่ละงานเนี่ย progress เป็นเท่าไหร่แล้วนะครับพี่ใส่ตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ คลิกขวานะครับที่ format cell แล้วก็มาที่ number แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น percentage นะครับ เอา decimal ออกนะครับ แล้วก็กดโอเค พี่บอกว่างานนี้เสร็จไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งานนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ งานนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ งานนี้ ศูนย์ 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 ยังไม่ได้เริ่มทำนะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่พี่มีนิดนึงนะครับ พี่อยากจะให้วันไหนก็ตามที่งานมันเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้สีเนี้ยอยากให้มันเปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วย ทำยังไงครับ อ่า เราลองใส่ตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ทีนี้เราทำเหมือนเดิมเลยครับ เราคุมนะครับ ตรงส่วนที่เราอยากจะระบายสีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่ conditional formatting นะครับ แล้วก็มาที่ new rule นะครับ คือสร้าง rule ใหม่เลยนะครับ แล้วก็มาที่อันสุดท้ายเหมือนเดิมครับ use formula นะครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กนะครับที่ช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วทำเหมือนเดิมเลยครับ เท่ากับ and ครับ and นะครับ วงเล็บเปิด ไอ้เจ้านี่นะครับ มากกว่า หรือเท่ากับวันเริ่มนะครับ ลูกน้ำ ไอ้เจ้านี่น้อยกว่าหรือเท่ากับวันที่เสร็จนะครับ สูตรเดิมเราจะมีแค่นี้ถูกไหมครับ แต่พี่จะเพิ่มอีกอันนึงครับ ลูกน้ำอีกทีนึงนะครับ ไอ้เจ้านี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสร็จแล้วปิดวงเล็บครับ สูตรนี้นะครับเวลาอ่านนะครับก็คือว่าถ้านะครับมันจริงๆมันคือสูตร if นะครับ ถ้า เอฟ สาม เนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่า บี ห้า นะครับ เอฟ สาม น้อยกว่าเอ่อมากกว่าหรือเท่ากับ บี ห้า นะครับ ให้ระบายสีนะครับ และนะครับพอมีลูกน้ำปุ๊บลูกน้ำเนี่ยจะบอกว่าและทันที เอฟ สาม เนี่ยก็ต้องน้อยกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับวันที่เสร็จด้วยนะครับ ก็จะระบายสีเหมือนกัน และต้องเข้าอีกเงื่อนไขสุดท้ายคือไอเนี่ยต้องเป็นหนึ่งด้วยมันถึงจะระบายสีนะครับ อันเดิมไม่มีอันนี้จำได้ใช่ไหมครับ อันเดิมจะไม่มีตัวนี้ เสร็จแล้วพี่เปลี่ยน format ครับ ให้มันเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวแบบนี้เลย แล้วก็กดโอเคนะครับ อ่า ตรงนี้เราอย่าลืมนะครับ มันจะมีตัว string อยู่นะครับ เอฟ สาม คือตัวไหนครับ เอฟ สาม คือตัวนี้ข้อมูลไหลไปทางขวา สิ่งที่ต้องเปลี่ยนคืออะไร สิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือตัวอักษรนะครับ เรา string ข้างหน้าตัวอักษรออกนะครับ อันนี้ต้องมีสมาธินิดนึงนะครับ ต่อมา บี ห้า นะครับ บี ห้า คืออะไร บี ห้า คือวันเริ่มนะครับ ข้อมูลไหลลงข้างล่างนะครับ ดังนั้นต้องเอา string ที่ไหนออกครับ ข้างหน้าตัวเลขออกนะครับ ตัว D ก็เหมือนกันครับ ตัว D ตัว ดี ห้า ก็คือวันที่เสร็จนะครับ ข้อมูลไหลลงข้างล่าง เอาตัวเลขออกครับ และสุดท้าย อี ห้า นะครับ อี ห้า นะครับ เสียงสูง อี ห้า จะเป็น progress นะครับ ข้อมูลจะไหลลงข้างล่าง ดังนั้นเนี่ย เอา string ที่หน้าตัวเลขออกนะครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้ครับ แล้วกดโอเค เห็นไหมครับ สีจะเปลี่ยนจากสีส้มเนี่ยกลายเป็นสีเขียวเลยครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ สมมติว่าวันขึ้นเสาเสร็จแล้วนะครับ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว <coughs> สีของตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเหมือนกันครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้นะครับ สีด้านหลังมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ สมมติพี่เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขสองนะครับ เหลือแค่สองวันนะครับ สีตรงนี้นะครับ ก็จะหดลงมาเหลือแค่สองวันนะครับ Schedule Timeline ก็จะเป็นอย่างนี้ง่ายๆนะครับ ก็น้องๆลองไปฝึกทำกันดูนะครับ ความรู้นี้สามารถเอาไปต่อยอดได้อีกเยอะมากเลยนะครับ ในการทำงานจริงนะครับ ก็หากน้องๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์นะครับ แชร์ความรู้นี้ไปให้กับเพื่อนๆเรานะครับ เราจะได้เก่ง Excel ไปพร้อมๆกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Everybody fucking jump! Everybody fucking jump! Everybody.